สวัสดีครับสายมูเตลูตัวจริงด้านโชคลาภคงไม่มีใครไม่รู้จักหลวงปู่ศรีสุโธพญานาคราชแห่งคำชะโนดนะครับ หากท่านใด ยังไม่มีโอกาสหรือไม่สะดวกที่จะเดินทางไปคำชะโนด ก็สามารถสวดคาถาบูชาพ่อปู่ศรีสุโธได้ที่บ้านเช่นกันนะครับ ก่อนอื่นเราก็ไปหารูปเหรียญหรือเทวรูปของพ่อปู่ศรีสุโธมาบูชาที่ไว้ที่บ้านบวงสรวงท่านด้วยน้ำเปล่า1แก้ว ของไหว้ ของบวงสรวงอย่างอื่นที่ไม่เกินกำลังทรัพย์เรานะครับเช่นผลไม้เพราะว่าพ่อปู่ศรีสุโธเป็นนาคาธิบดีสายปฏิบัติธรรม สวดคาถาบูชาพ่อปู่ศรีสุโธหลังจากสวดคาถาบูชาท่านแล้ว ให้เรานั่งสมาธิหรือสวดมนต์ เพื่อ แผ่อุทิศบุญนั้นให้กับท่านโดยหลังจากสร้างบุญเสร็จ ให้เรากล่าวว่าลูกขออุทิศบุญที่ได้นั่งสมาธิหรือสวดมนต์นี้แด่องค์พ่อปู่ศรีสุโธขอให้องค์พ่อปู่ โปรดอนุโมทนา ในบุญนี้ด้วยเถิด จากนั้นเราก็ขอพร ที่ปรารถนาหนึ่งข้อ ที่เป็นไปได้นะครับเน้นย้ำเลยนะครับที่พรที่เป็นไปได้นะครับ การตั้งขันธ์ห้าบูชาพ่อปู่ศรีสุโธ หลังบูชา มาครั้งแรกนะครับ ในครั้งแรกที่เราบูชาพ่อปู่ศรีสุโธที่บ้านให้เราเตรียมขันธ์ห้าสำหรับเปิดทาง รับขวัญพ่อปู่ศรีสุโธในครั้งแรก โดยเราต้องเตรียมของ ดังนี้นะครับก็มีพาน หรือจานก็ได้ทั้งหนึ่งอัน ดอกไม้สีขาว5คู่ เทียนขาว5คู่ น้ำเปล่า1แก้ว แล้วก็ธูป16ดอกเมื่อเตรียมขันธ์ห้าเรียบร้อยก็ให้จุดธูปในบ้านแล้วกล่าวอัญเชิญพ่อปู่ศรีสุโธสวดคาถาพ่อปู่ศรีสุโธหลังจากนั้นก็นำธูปไปปักกลางแจ้งนะครับนี่คือการ ตั้งขันธ์ห้า ตอน รับท่านเข้ามาในบ้านนะครับ สำหรับการตั้งขันธ์ห้าบูชาพ่อปู่ศรีสุโธนะครับสำหรับบูชาเป็นประจำนะครับมันก็จะมีข้อแตกต่างกับการตั้งขันธ์ห้าครั้งแรกที่นำท่านเข้าบ้านนะครับ ก็จะมีดังนี้นะครับ มีพานหรือจานหนึ่งอันนะครับดอกไม้สีขาว5คู่ เทียนขาว5คู่น้ำเปล่า1แก้ว ธูป5คู่ แล้วก็เงิน5บาท เราสามารถจะจัดใส่ใบตองเย็บเป็นกลวยแบ่งออกเป็น5ชุดก็ได้นะครับหรือวางบนพานหรือจานไปเลยก็ได้ หลังจากนั้นเราก็สวดคาถาบูชาพ่อปู่ศรีสุโธ แล้วเราก็นั่งสมาธิสวดมนต์แล้วก็ขอพรตามปกตินะครับที่เราเคยทำกันทุกวันนี่คือการตั้งขันธ์ห้าบูชาท่านเป็นประจำนะครับ ในการสวดคาถาบูชาพ่อปู่ศรีสุโธเพื่อขอโชคลาภนั้นนะครับ เราควรทำสมาธิและสวดมนต์ เพื่อช่วยเพิ่มกำลังบุญ พร้อมทำให้จิตใจของเราเข้มแข็ง และสามารถเข้าถึงพ่อปู่ศรีสุโธได้ง่ายขึ้น เพราะการทำสมาธิหรือสวดมนต์เป็นการสร้างบุญ ที่ยิ่งใหญ่กว่าการให้ทาน หรือการบวงสรวงด้วยสิ่งของที่มีค่ามีราคา อีกทั้งเราควรสวดมนต์ทำสมาธิเพื่ออุทิศบุญแด่พ่อปู่ศรีสุโธ เป็นประจำและสม่ำเสมอด้วยนะครับ นี่คือข้อแนะนำ ในการบูชาท่านนะครับ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ กาย วาจาจิตตามังวันทา นาคาเทมบดีเสสุนโท เวสุนเทียเทวาปุ เช เมโทติยัมปี กาย วาจาจิตตังมังวันทา นาคาเทมบดีเสสุนโท เวสุนเทีย เทวาปุ เช เม ตาติยัมปี กาย วาจาจิตตังอหังวันทา นาคาเทมบดีเสสุนโท เวสุนเทียมเทวาปุ เช เมียเมตัญจามาลาโภ เปียโย นาคาคันธาปริตัง